สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปของรวมไทยสร้างชาติคราวนี้ใช้ชื่อว่าห่าน แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่ารวมไทยสร้างชาติยิงคลิปห่านสะท้อนนโยบายช่วยประชาชนทำแบบพุ่งเป้าไม่หว่านแห เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติได้ออกคลิปชุดใหม่ชื่อว่าห่านกับไข่ทองคำ ซึ่งเป็นนิทานสอนใจนะครับว่าพึงรักษาทรัพย์สินเงินทองที่มี แม้ว่าจะไม่มากมายแต่ก็ให้ดอกให้ผลเพียงพอที่จะแบ่งปันกันในครอบครัวในชุมชน อย่าให้ใครมาหลอกว่าฆ่าห่านกินเนื้ออร่อยกว่าอิ่มกว่ารอกินไข่ทีละฟองเพราะกินเนื้อห่านได้มื้อเดียวแต่ต้องอดกินไข่ห่านไปตลอดชีวิต พรรครวมไทยสร้างชาติได้ปล่อยคลิปห่าน แสดงถึงวิธีคิดในการออกแบบโครงการช่วยเหลือประชาชนอย่างมีวินัยทางการเงินการคลังนะครับ เป็นการให้ความช่วยเหลือแบบพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเป้าหมายโดยตรงไม่มีการหว่านแหให้หมดทุกคน บริหารจัดการงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพให้กับคนที่ควรจะได้ ไม่ให้คนที่ไม่มีความจำเป็นและเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนเหมือนห่าน ซึ่งแม้จะออกไข่ได้วันละ1ฟองถึง2ฟองแต่ออกไข่ทุกวันนะครับ แล้วก็ให้คนในครอบครัวได้กินทุกวันด้วยนะครับ ในขณะที่พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยกลับฆ่าห่าน ทำห่านพะโล้คนกินด้วยความอร่อยอร่อยรอจนกินหมดห่านก็เหลือแต่กระดูก แล้วก็อุทานว่าห่านเอ้ย ต่อไปจะไม่ได้กินไข่ห่านอีกแล้ว